ตัวระบบ diff lock ที่มันมีการติดตั้งมาให้และระบบขับเคลื่อน4ล้อที่มันเป็นแบบพาร์ทไทม์ที่มีการติดตั้งมาให้ใช้งานได้ไหมเดี๋ยวอันจะทำให้ดูในคลิปนี้ของเดิมเนี่ยยางมันจะไม่ได้ใหญ่แบบนี้แต่ถ้าเกิดอย่างพอใส่เป็นตัวยางใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันขูดเนี่ยมันต้องมาตัดตรงนี้ออกด้วยเราจะเข้าเป็นตัวเกียร์ถอยเนี่ยต้องกด แล้วก็ดันมาสุดฝั่งนี้ กดนะฮะไม่ใช่ดึงนะครับถ้าเกิดดึงเนี่ยจะเป็นอีซูแต่ถ้าเกิดอย่างของไททันเนี่ยคือต้องกดแบบนี้ สวัสดีนะครับวันนี้ก็มาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ คืออันเอาไอ้นี่ไปล้างมานะแล้วก็เอาไปเช็คระบบขับเคลื่อน4ล้อมา คันนี้เนี่ยเป็นไททันนะครับ MITSUBISHI TRITON ตอนเดียว 2.4 ตัวขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดานะครับถ้าเกิดยังเสียงก่อสร้างเข้าเกินไปอันขอโทษนะอันนี้เราก็เพิ่งได้รถมาแล้วก็ไปทำความสะอาดนะครับแล้วก็อย่างนี้บอกว่าอันเอาไปเช็คตัวระบบขับ4มาแต่โดยอย่างแบบเบื้องต้นเนี่ยอันมีการทดลองขับมาแล้วในระยะหนึ่งนะครับว่าแบบตัวระบบ diff lock ที่มันมีการติดตั้งมาให้และระบบขับเคลื่อน4ล้อที่มันเป็นแบบพาร์ทไทม์ที่มีการติดตั้งมาให้ใช้งานได้ไหมเดี๋ยวอันจะทำให้ดูในคลิปนี้นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถปี 22 ครับไม่หลักหมื่นโล มือหนึ่งถ้าเกิดอย่างราคามันจะเทียบเท่ากับตัวรีโวนะครับประมาณสัก 700,000 ต้นๆไม่เกิน 710,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้สีขาวเดิมๆฮะ ส่วนใหญ่มิตซูเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยตัวหัวเดี่ยวขับสีจะเป็นสีนี้ซะเป็นส่วนมากนะครับสีอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับคือถ้าเกิดยังถามว่าถ้าเกิดต้องการหัวเดี่ยวใช้ในสวนในไร่หรืออาจจะเอาไปประกอบในธุรกิจส่วนตัว อันว่าเน้นถูกๆไว้จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างมิตซูเนี่ยเรามองว่า CC มันน้อยและมันเป็นตัวรถแบรนด์รองแต่คราวนี้ถ้าเกิดเรามองโดยภาพรวมสำหรับในเรื่องตัวการใช้งาน CC มันน้อยจริงครับแต่แรงม้าแรงบิดมันเท่ากับตัวรถที่มี CC สูงกว่าของ Mitsubishi นะครับเดี๋ยวเปิดตัวเครื่องให้ดู สำหรับเครื่องเนี่ย มันไม่ได้เหมือนกับตัวทั่วไป ตัวทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวแบบธรรมดาเนี่ยที่ไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะเป็น 2.5 แต่ถ้าเกิดเป็นตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยมันจะเป็นตัว 2.4 นะครับแต่ไฟเนี่ยมันทำมาสวยนะไฟเนี่ยมันจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์มาให้เลยอันนี้ถือว่าสวยมากนะครับแล้วก็พวกไฟลงไฟหรี่อะไรพวกนี้คือทุกอย่างเป็นหลอดแบบไส้ธรรมดาหมดยังไม่ได้มีตรงไหนเป็นตัวจุดแบบที่เปลี่ยนเป็น LED นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันหน่อยฮะ ตัวนี้เครื่อง Common Rail DID นะครับโครงสร้างสวยกิฟเลย รถล้างเนี่ยถ้าเกิดมันล้างเนี่ยมันสวยจริงนะครับ แต่ถ้าเกิดยังรถไม่ดีอ่ะล้างยังไงมันก็ไม่สวยอันนี้อันกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะฮะสำหรับอย่างที่เราเห็นเด่นๆเลยก็จะเป็นพวกเทอร์โบอันนี้ก็จะเป็นตัว wastegate นะครับเทอร์โบเดิมท่อเดิมมีปั๊ม ABS มาให้แล้วนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหม้อลมเบรกนะครับพวกแบบของเหลวต่างๆนานานะของตัวรถคันนี้เดี๋ยวก่อนส่งมอบอันเช็คเปลี่ยนทุกอย่างให้ใหม่หมดนะครับแล้วก็สามารถทดลองขับได้ด้วย รถพวกนี้เนี่ยตัวปัจจัยสำคัญเลยนะ ถ้าเกิดยังเป็นขับเคลื่อน4ล้อแล้วซื้อไปแล้วขับเคลื่อน4ล้อใช้ไม่ได้ เกิดความรู้สึกยังไงขึ้นนะผิดหวังและรู้สึกเหมือนกับการโดนหลอกแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะดึงไอ้นี่ดู อันนี้คือจะเป็นตัวก้านวัดน้ำมันเครื่อง ถ้าเกิดอย่างของแบรนด์อื่นมันจะเป็นตัวสีเหลืองแต่ถ้าเกิดของอย่างมิตซูจะเป็นตัวสีขาวแบบนี้ นะครับอยู่ข้างกับตัวแบตเตอรี่นะ สำหรับตัวนี้เนี่ยพอเวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดอย่างตัวเครื่องเนี่ยมันเสียหรือว่า มันเกิดปัญหาในไส้ในของเครื่องยนต์เนี่ย มันจะมีเป็นเศษน้ำมันหรือไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมันตรงนี้แต่นี่คืออันดึงขึ้นมาแล้วมันไม่มีเห็นไหมครับน้ำมันเครื่องเนี่ยมีอยู่แล้วแน่นอนอันนี้คือไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่าอย่างตัวรถพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดน้ำมันเครื่องขาดมันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่าอย่างเลขการใช้งานเนี่ยตัวไมล์ก็แค่หลักหมื่นโลไม่ได้เยอะไม่ได้ข้ามแสนไม่ได้ข้าม 80,000 90,000 เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับส่วนในเรื่องของ รถขับ4เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขามานิยมในการซื้อมือสองเนี่ยนั่นคือมันมีเป็นตัวชุดแต่งมาให้ด้วยนะฮะอย่างถ้าเกิดอย่างคันนี้ มีล้อแม็กแต่งมาให้ตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าของยี่ห้ออะไรนะแต่มันจะมีการปักเนี่ยหรือว่าบอกเป็นตัวยี่ห้ออยู่ในตำแหน่งนี้ซุดหรือเปล่าอ่านว่าซุดหรือเปล่านะครับตัวยางจะเป็นปี 23 ตัวนี้จะเป็นยางแม็กซิสนะครับแล้วก็ขอบแม็กจะเป็นขนาดตัวขอบ 16 อันนี้เนี่ยพอเวลาสมมุติว่าแบบเรามีการเลี้ยวเนี่ยมันจะมีการติดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองหมุนพวงมาลัยให้ดูนะเดี๋ยวจะลองหมุนพวงมาลัยมาสุดทางด้านฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวลองดู เห็นไหมฮะอันนี้คือสุดแล้ว อันนี้คือสุดแล้ว ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามันอาจจะมีการมาโดนกับตัวตรงนี้ได้เพราะว่าอย่างของเดิมเนี่ย ยางมันจะไม่ได้ใหญ่แบบนี้แต่ถ้าเกิดอย่างพอใส่เป็นตัวยางใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันขูดเนี่ยมันต้องมาตัดตรงนี้ออกด้วยนะครับแต่มันก็จะมีเสียงขูดนิดนึงในพอเวลาที่เราเลี้ยวแบบในช่วงสุดวงเลี้ยวแบบนี้ นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอย่างไปลองขับอาจจะมีเสียงดังในตอนลงตอนเลี้ยวแล้วเดี๋ยวอาจจะบอกว่าไม่บอกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับอันบอกหมดทุกรายละเอียดเลย แต่ของมิตซูเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวรถตอนเดียวทั่วไป มันจะมีเป็นช่วงการเชื่อมนะครับที่เป็นแบบวงรีนะแบบนี้เนี่ยก็คือทำมาเพื่ออะไรไว้ร้อยเชือกนะครับมันจะสุขสบายมากกว่าแล้วก็มันจะแข็งแรงแล้วก็ยึดตึงมากกว่านะครับก็คือมีทั้งด้านซ้ายมือและก็ตัวด้านขวามือสติ๊กเกอร์ 4x4 พร้อมด้วยตัวระบบแบบ diff lock ก็มีการติดตั้งและก็โฆษณาตรงนี้มาให้ด้วยอันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล แบบไมเวคคลีนดีเซลเทอร์โบ นะครับเพราะนั้นเนี่ยรถมันแรงมากรถมันแรงมากจริงๆและในส่วนของตัวขับสี่เนี่ยอันนี้ถือว่าเสถียรเลยแล้วก็รวมนับตัว diff lock ด้วยเช่นเดียวกันนะครับด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากแต่มือเปิดเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของตัวการเปิดแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดอย่างเราเปิดก็คือจะเป็นเปิดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบรนด์หลักก็คือจะเป็นการเปิดแบบดึงด้านซ้ายด้านขวาถูกต้องไหมครับแต่นี้จะเป็นการเปิดแบบดึงลงมา ถ้าเกิดอย่างฝาท้ายเนี่ยอันนี้ถือว่าหนักนะแต่ถ้าเกิดเราจะไปใส่พวกแบบอย่างตัวช่วยลดแรงหน่วงนะครับซื้อในแอปขายของออนไลน์อะไรอย่างพวกนี้อันละไม่กี่บาทหรอกนะสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ยึดกับตัวรูน็อตเก่าได้เลยนะครับสวยสีเดิมไม่มีชนมาแน่นอนอันรับประกันโครงสร้าง 100% และในจุดสำคัญเนี่ยก็คือรถสภาพเทียบเท่ากับมือหนึ่งเลยแต่คราวนี้นะฮะตัวจุดสำคัญอีกหนึ่งอย่างที่อ่านเอามาแนะนำให้ดูในคลิปนี้ราคาคันนี้ถูกมากนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวในลักษณะของด้านนอกทั้งหมดสำหรับในเดือนนี้นะดูคลิปอ่านมานะไททันคันนี้ใส่ตู้ได้ใส่คอกได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวรอบนอกเราดูกันแบบ real time กันไปเลยนะครับคราวนี้เนี่ยเสียงมันดังเกินไปแล้ว เรายังไม่ดูภายในเลยขึ้นรถกันเลยดีกว่านะครับ มานี่เลยครับขึ้นมาด้านบนนี้เลย ข้างนอกเสียงมันดังเกินไปนะฮะช่วงนี้อันก็พยายามหาที่ทำคลิปให้ได้แบบดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็จะมีการต่อเติมแล้วก็ก่อสร้างเพิ่มอะไรพวกนี้นะภายในร้านเสียงอาจจะดังนิดนึง คราวนี้เนี่ยเมื่อกี้อันเลี้ยวพวงมาลัยสุดไว้ให้ดูใช่ไหมคราวนี้เดี๋ยวเรากลับคืนมาในตำแหน่งเดิมนะ คืออย่างรถบางคันเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดอย่างเราดูตัวจอเรือนไมล์เนี่ย มันจะมีเป็นรูปกุญแจแสดงอยู่ตอนนี้คันนี้ไมล์ 30,000 โล เห็นไหมฮะอันนี้คือเลขไมล์อันนี้คือกุญแจ เป็นรูปประแจที่อยู่บนตัวเลขไมล์เห็นไหมฮะ ถ้าเกิดอันเนี้ย เรามาเห็นปุ๊บเนี่ยเราตกใจไหม อันเชื่อว่าหลายท่านตกใจและอีกหลายท่านไม่ตกใจ มันเป็นตัวสัญลักษณ์ แจ้งบอกให้เราเอารถเข้าไปที่ศูนย์บริการ แต่ถามว่ารถมีปัญหาอะไรหรือไม่ไม่มีนะครับมันถึงเวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอันนี้คือมันจะเป็นการตั้งค่าเซตมาจากศูนย์จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติไม่ใช่สัญลักษณ์นี้แต่เป็นรูปไฟเครื่องโชว์อันนั้นเนี่ยเข้าใจได้เลยมีปัญหาแล้วแน่นอนนะครับส่วนในตำแหน่งของเครื่องเล่นก็จะให้มาเป็นแบบธรรมดาอันนี้น่าน้อยใจนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันก็จะเป็นแค่ CD MP3 ปกติทั่วไปแล้วก็ FM AM นะครับAUX มีแล้วก็ USB มีนะฮะแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับตัวเตี้ยเหมือนกับตอนเดียวตัวเตี้ยทั่วไปไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากนะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวขับ 4 เนี่ย เกียร์มันจะให้มาเป็นแบบ6 speed แต่ shift ล็อกเกียร์ยังไม่มีมาให้เหมือนกับตัวอีซูซึ่งถ้าเกิดเราจะเข้าเป็นตัวเกียร์ถอยเนี่ยต้องกด แล้วก็ดันมาสุดฝั่งนี้ กดนะฮะไม่ใช่ดึงนะครับถ้าเกิดดึงเนี่ยจะเป็นอีซูแต่ถ้าเกิดอย่างของไททันเนี่ยคือต้องกดแบบนี้ แล้วก็ดันมาด้านฝั่งซ้ายขึ้นมาแบบนี้ แต่จะไม่ได้มีการทำเสียงเซ็นเซอร์แจ้งเตือนพอเวลาเข้าเกียร์ถอยมาให้อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดบอดอย่างหนึ่งที่ จริงๆน่าจะมีนะ แต่ถ้าเกิดอย่างบางคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสหรือรู้อยู่แล้วนะครับพอเวลาเราจะเข้าเกียร์ถอยเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราไม่ได้มีการกดลงเนี่ยยังไงก็เข้าไม่ได้มันก็จะดันสุดไปด้านฝั่งซ้ายก็คือตำแหน่งเกียร์หนึ่งเหมือนเดิมแค่นี้นะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะฮะฟงฟิล์มเนี่ยยังไม่ได้มีการติดนะครับอันนี้ก็ มันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยนะสำหรับในเรื่องของตัวฟงฟิล์มเราเอาโฟกัสเกี่ยวกับสภาพและก็ราคาและก็ตัวจุดสุดท้ายนั่นคือระบบขับเคลื่อน4ล้อกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวพาขับไปเรื่อยๆนะ คราวนี้เนี่ยอย่างตัวมิตซูเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีถ้าเกิดดูคลิปมาแบบเป็นประจำ หมายความว่าถ้าเกิดเราใช้รถรุ่นนี้เนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นตัวรถรุ่นอื่นและพอเวลาขับปกติอยู่แบบนี้ เห็นไหมฮะมันจะดังนิดเดียว เมื่อกี้เลี้ยววงเลี้ยวสุดนะมันจะดังคึด แต่มันจะดังแค่นิดเดียวเพราะว่าตัวแก้มยางเนี่ยมันใหญ่มันอาจจะไปโดนกับตัวบังโคลนอะไรอย่างพวกนี้นิดเดียวแต่ถ้าเกิดเราอาจจะรู้สึกแบบไม่ชอบไม่ได้อย่างตัวของพวกนี้สามารถเอาไปตัดต่อแต่งเพิ่มเติมได้ นะครับราคาไม่กี่บาทหรอกแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้อันนี้คืออันก็บอกหมดนะฮะบอกตามตรงเลยเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเดียวลูกค้ามารู้ที่หลังเนี่ยกลัวว่าจะตกใจ นะครับอันนี้เดี๋ยวอันจะขับเป็นแบบปกติไปก่อนนะ สมมุติว่าเราขับแบบนี้นะความเร็วไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือถ้าเกิดเอาแบบเป๊ะๆเลยไม่เกิน110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถเปลี่ยนจากตัวระบบขับ2ไปเป็นระบบขับ4ได้เลยนะฮะอ่ะโอเคอันนี้เป็นทางตรงและเดี๋ยวจะไปกลับรถหลังร้าน อันเปลี่ยนจากขับ2เป็นขับ4โอเค ตอนนี้เนี่ยพออันเปลี่ยนจากขับ2เป็นขับ4ปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์ไฟโชว์อยู่บนตัวจอเรือนไมล์ด้านบนจอเรือนไมล์อีกทีหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้จะเป็นตัวขับ4แล้วนะฮะมันจะมีเป็นตัว four low แล้วก็จะมีเป็นตัว 4 High อันนี้คือ 4 High นะครับ อันนี้คือ 4 High พอเวลาถ้าเกิดเราอยู่ด้านนอกเนี่ย ปรับเปลี่ยนจากเป็นขับ 2 มาเป็นตัวขับ 4 เนี่ย มันจะมีเสียงดังกึด มีเสียงดังกึดนะครับ อันนี้ด้านหนีเสียงก่อสร้างนิดนึงหูแม่งดังมากเลยนะกลัวมันจะเข้าใหม่นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดอย่างเราเปลี่ยนจาก ขับ 2 เป็นขับ 4 ปุ๊บ อันนี้โดยความเร็วไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คราวนี้ถ้าเกิดเราจะเข้ามาเป็นตัว four low four low เนี่ย ถ้าเกิดอย่างอันใช้นะ ในความถนัดส่วนตัวของอันเองนะครับ คนอื่นอาจจะถนัดอีกแบบหนึ่งอันอาจจะถนัดอีกแบบตรงนี้ไม่เหมือนกัน แต่ในลักษณะของพวกนี้ไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีถูก แต่ถ้าเกิดอย่างในความเชื่ออันน่ะ ถ้าเกิดอย่างเปลี่ยนจาก four low นะครับ เอ้ย เปลี่ยนจาก four high มาเป็น four low เนี่ย อันจะจอดรถอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง ทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้ แล้วก็ค่อยมาเข้าเป็นตัว four low แบบนี้ แล้วก็สำหรับตัว four high พอเวลาเราจะกด diff lock กดไม่ได้ มันต้องมากดกับตัว four low นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว four high และ four low ขึ้นแสดงแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดนั้นเปิด four low ปุ๊บ traction control ขึ้นเลย นะครับ อันนี้คือใช้งานได้อ่ะเดี๋ยวลองยิง diff lock ถ้าเกิดอย่าง diff lock จะขึ้นมาด้านบน แต่ถ้าเกิดเรากด diff lock ปุ๊บ ABS จะโชว์ แล้วก็ traction control ก็จะโชว์ นี่แบบนี้เลย ใช้งานได้ตามปกตินะครับ สำหรับอย่างบางคันเนี่ย ตรงนี้อันขายมาหลายคันนะอันขายมาเยอะสำหรับหัวเดียวขับสี่อ่ะ บางคันมันอาจจะเป็นแบบเฮ้ยทำไมไฟมันยังไม่แบบโชว์ค้างอยู่หรือว่าอะไรอย่างแบบนี้นะ มันน่าจะเหมือนกับร่างกายมนุษย์ครับ พอเวลาเราเดินในประจำวันเนี่ยแล้วมีอยู่สักประมาณ 3-4 เดือนที่เราไม่ได้มีการเดินเนี่ย อันนี้คือเราต้องมีการช่วยมันนิดนึง แต่ถ้าเกิดโอกาสเป็นไปได้เกิดในลักษณะแบบนั้นจริง ๆ ถ้าเกิดเป็นในส่วนของที่ปฏิพัทธ์ออโต้นะ ของเราเนี่ยเราเช็คอย่างเดียวเลย ไม่ต้องมารอให้แบบเอ้ยมีปัญหาอะไรอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดอย่างในความเป็นจริงเนี่ย ลูกค้าซื้อรถไปแล้วเนี่ยเขาจะมารอให้ไฟ โชว์ค้างแบบนี้เป็นไปไม่ได้ ถูกต้องใช่ไหมครับ โอเคแดนถอยหลังก่อน อันนี้คือหนืดแหละไม่ใช่หนืดธรรมดานะหนืดมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกตอนนี้คือมันเข้าเป็นตัวขับสี่แล้วเรียบร้อย นะ ใส่พวกตู้ใส่พวกคอกได้ คือมันจะจึ๊ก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 ตอนเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันเข้าทั้งตัวขับสี่ทั้ง four high ก็ four low ไว้ เห็นไหมฮะจึ๊กจึ๊กเลย อันนี้คือหันขับปกตินะ แต่รถเนี่ยมันจึ๊กจึ๊กแต่ถ้าเกิดอย่างพื้นแบบนี้คงน่าจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ นะครับ ต้องไปพื้นพวกแบบอย่างขรุขระหรือว่าทางลูกรัง หรือว่าจะเป็นหินเป็นโคลนอะไรเงี้ย อันนี้คือเหมาะมาก โอเค เนี่ยนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยอันพยายามที่จะให้เห็นถึงว่าระบบต่างๆนานาเนี่ยคือใช้งานได้จริง นะครับไม่มีในจุดไหนจุดใดเลยที่ไม่สามารถใช้งานได้ สำหรับตัวรถขับ4เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือรถครอบครัวหรือจะเป็นรถตอนเดียวอันนี้เรามีการลองเรามีการทดสอบและเรามีการดูรายละเอียด ซึ่งของตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดก่อนที่จะมีการส่งมอบเนี่ยอันเอามาพูดได้ฟังในทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิป ว่ามันใช้งานได้จริงนะครับคือมันต้องมีการดูแบบนี้ก่อน ถึงจะเอาของตรงนี้ไปแนะนำให้กับลูกค้าได้รับทราบว่ารถเราดีจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ 499,000 บาทจบเลย ราคาถูกมากสำหรับรถปี 22 ไมล์ 30,000 โลเกียร์ธรรมดา มือหนึ่ง 700,000 ปัจจุบันตอนนี้มือสองที่ปฏิพัทธ์ออโต้ 499,000 บาทนะครับ ใครสนใจเนี่ย MITSUBISHI TRITON ขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดาคันนี้รีบโทรติดต่อมาได้เลย 089-110-4954 หรือว่าแอดปฏิพัทธ์ออโต้อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้าอันนี้ดูอีกทีหนึ่งไฟติดหมดแล้ว ชัดเจนนะฮะ มันต้องแบบนี้ขายพวกรถขับสี่มันต้องแบบนี้ ถึงเราจะพูดได้เต็มปากว่าของแท้ของแท้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ